ตัวนี้ PVP ตัวนี้ก็ PVP ถ้าจะ PVP ขนาดนี้ก็กดตู้นี้ให้หมดตัวไปเลยละกัน สวัสดีหน้าร้อนที่ฝนตกกับทุกคนด้วยนะ อย่างที่ทุกคนรู้ว่า ID นี้ไม่ค่อยอยากจะได้ตัว PVP สักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้ามันจะออกมาขนาดนี้แล้ว มันจะไม่กดตู้นี้มันก็ไม่ได้วะมันก็ต้องกดแล้วแหละนะ มา ต้องออกให้แล้วแหละ ถ้าไม่ออกนี่คือแบบว่า น่าเกลียดมากเลยนะ PVP มาขนาดนี้แล้วไม่ได้อยากได้เลยนะออกตู้ตัวฟรีเลยเนี่ย ตัวฟรีเอาโลนก่อนดีกว่า ค่อยเป็นค่อยไป ออกเลยเนี่ย ตัวแรก ID PVP ขนาดนี้แล้ว เอาว่ะล้างมาแล้วว่ะ เห็นเขาบอกว่าถ้าใช้ตัวนี้นี่แบบว่าต้องมา มาจริงหรือเปล่า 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 สาม สามเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
これ以上ウェコムンドに干渉しないなら、私たちが敵対する理由はないわ。
เฮ้ยต้องมีอีกตัว มีอีกตัว เนียน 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 เนียนละสิ เนียนละสิ
これ以上ウェコムンドに干渉しないなら、
โอ้โห 3 ตัว
私たちが敵対する理由はないわ。
แต่ว่ามันไม่ใช่ ไหนอะ PVP อะ เนว PVP ได้เหรอ ตัวนี้ไม่รู้แฮะ เพชรก็จะไม่พอด้วยนะ ถ้าไม่ออกนี่ไม่ถึงการันตีนี่ แย่นะเนี่ย ต้องออกก่อน ขัดสน ขัดสน ไม่
わしを動かすのは
แย่แล้ว มันออกเยอะเกินไปตอนแรก เฮ้ย มาหน่อย เนี่ยตัวเนี้ย ตัวเนี้ย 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 ไม่ใช่ตัวนี้ ตัวนี้ออกบ่อยแล้ว นี่ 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 PVP ต้องมาแล้วเนี่ย PVP ขนาดนี้แล้วเพชรจะหมดเร็ว มาเร็ว ว้า กันไม่หน่อย ขอบคุณนะ มา
ケンパチの名前を受け継いだ以上、俺はここで待ってなきゃいけないのさ。
ไอดี PVP ของจริง ได้เลย ได้ เดี๋ยวเราจะปั้นแล้วลองไปเล่น PVP กันดูนะ ว่าจะโหดแค่ไหนมา เอา ทุกคนแย่แล้ว ของหมด โอ้โห งานเข้าแล้วทีนี้ อัพไม่ได้แล้ว โอ้โหแล้วอัพไม่เต็มของไม่ฟู จะไหวไหมเนี่ย แดงเถือกเลยอะไรวะเนี่ย จะไหวไหมเนี่ยแล้วโอ้โห เป็นเหมือนกันหมดเลย เสียเปรียบมากๆ จะไหวหรือเปล่า ลองมาดูกันเลย จะถึกพอหรือไม่ ไอ้จัดการมัน โอ้โห เลือดหาย ผ่านไปแล้ว เอ็มพาจิไม่ได้ปิดด้วยนะ ไม่งั้นไม่ได้เกิดแล้ว สองตัวเลยยังได้อุตส่าห์จะได้เกิดปู่เป็นลาดเขาอะ1 ใน 3แล้วนะ ต่อมาก็อิจิโกะ artwork ดีกว่า ไม่ได้ดูตัวด้วย ไม่ได้จัดเรียงตัวด้วย มั่วไปเลย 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 โอ้โหดอยู่ อันนี้คือจัดทีมมั่วของไม่มี อัพไม่ได้ มา เอ้าเดี๋ยวไม่ได้จัด โอ้โห ไอเซน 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 โอ้โห ไอเซนกับ โอคิโอล่าตัวใหม่ เละปะเนี่ย เละปะเนี่ย โอ้โห เลือด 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 ไอเซน ดูไอเซน ไอเซนไม่รอด โอ้โห รอดมาได้ยังไง กดไม่ดูเลย จะไหวมือไล่ จะไหวมือไล่ โอ้ย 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 ปากไว้ทันไวเกิน
いいね。
เอาล่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะ เรามาดูท่าไม้ตายกันดีกว่า
踊ろう。随所ほふりて生まれいで、安栄たっとび追いさらばよ。雅楽回廊。
出直してこい。
แถมอีกนิดนึงก็แล้วกัน <laughs> จะได้ตัวอะไร ตัวเดียวมาลูเคีย
カスの分際でまとわりつくんじゃねえ。
แต่นี่ ยามี ยามีมีแล้ว <laughs>